จังหวัดอุบลราชธานีเดินหน้าพัฒนาเขตเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ จัดงานช้อปของเด่นกินของดีที่มาระแม กระตุ้นเศรษฐกิจสีเขียวด้วยการบริโภคอาหารปลอดภัย
ซื้อไข่กับผักสลัดไปใส่กันค่ะเป็นสลัดบ่ได้มีแต่น้ำสลัดไปเหลืออยู่
ในงานมีการจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ สินค้าหัตถกรรม อาหารแปรรูปปลอดภัย การเสวนาป่าพื้นบ้านอาหารชุมชน และการแจกกล้าไม้พันไม้เพื่อให้ประชาชนนำไปปลูกในแปลงเกษตรของตัวเอง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ลดโลกร้อน รวมทั้งมีการรณรงค์การคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี
การนายกอบจท่านประธานหอการค้า
การจัดงานได้รับเกียรติจากนายสมเพชรสร้อยสะคู
นะครับท่านผู้นำภาคเอกชนภาครัฐภาคเอกชน
รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี
ท่านผู้บริหารท้องถิ่นผู้นำท้องที่
มาเป็นประธานในพิธีเปิด แม้จะมีฝนตกกระหน่ำมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เช้ามืด
ท่านประธานกลุ่มองค์กร พี่น้องสื่อมวลชนตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ
กิจกรรมทั้งหมดก็ดำเนินไปได้ด้วยดี
ในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีของเราท่านพงษ์รัตน์
ทั้งการจำหน่ายสินค้าของเกษตรกร พิธีเปิด
ภิรมย์รักษ์
และงานเสวนาที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับ BCG โมเดล
ท่านเดินทางไปราชการที่กระทรวงมหาดไทย จึงได้ คนโบราณเขาบอกว่า เศรษฐีหรือผู้ที่จะเป็นเศรษฐีเนี่ยทำอะไรฝนก็ตก ส่วนยาจก ทำอะไรแดดก็ออกท่านว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกท่านเป็นเศรษฐีและหรือจะเป็นเศรษฐีในอนาคตข้างหน้านี้นะครับ นะในส่วนแรกในนามของท่านผู้ว่าการจังหวัดอุบลราชธานีต้องขอบคุณท่านรองทรงพลนะครับพร้อมกับทีมงานที่เป็นคณะทำงานทุกท่านคงจะทราบดีนะครับรัฐบาลและก็ภาคราชการนะครับหน่วยงานรวมทั้งจังหวัดอุบลราชธานีของเรานั้น มุ่งที่จะส่งเสริมเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจชุมชนโดยเฉพาะในภาคการเกษตรนะครับที่เราท่านทราบดีก็คือตั้งแต่ต้นน้ำคือการผลิตกลางน้ำคือการแปรรูปการบรรจุภัณฑ์และก็ปลายน้ำคือการตลาดนะครับไม่จะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ก็สุดแท้แต่นะครับในภาคการผลิตนั้นก็มุ่งที่จะ มุ่งให้ส่งเสริมให้ผู้ผลิตนั้นเพิ่มผลผลิตหรือปริมาณการผลิตให้มีจำนวนมากขึ้นพร้อมกับลดต้นทุนการผลิตแล้วก็เน้นการผลิตที่มีคุณภาพและมาตรฐานเพื่อที่จะให้เป็นที่ถูกตาต้องใจมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการหรือลูกค้านะครับโดยเฉพาะทางการเกษตรนั้นเรามุ่งที่การเกษตรแบบปลอดภัยและสามารถเป็นเกษตรอินทรีย์โดยเฉพาะมีมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ไทยในส่วนของกลางน้ำคือการแปรรูปการบรรจุภัณฑ์นั้นก็มุ่งที่จะให้พี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการนั้น สามารถสร้างหรือเพิ่มมูลค่าของผลผลิตให้มีจำนวนมากขึ้นก็คือการส่งเสริมมาแปรรูปในส่วนของการตลาดนั้นก็พยายามที่จะส่งเสริมทั้งการตลาดนะครับแบบออฟไลน์ผู้บริโภคกับผู้ผลิตพบกันโดยตรงทั้งในพื้นที่และก็ต่างจังหวัดรวมทั้งณเวลานี้ก็มีการส่งเสริมตลาดออนไลน์ให้มากขึ้นนั่นเป็นเป้าหมายทั้งภาคราชการและก็พี่น้องที่อยู่ในภาคการผลิตซึ่งที่ผ่านมานั้นก็ดำเนินการขับเคลื่อนนะครับทั้งต้นน้ำกลางน้ำและก็ปลายน้ำเพื่อให้พี่น้องที่อยู่ในระบบการผลิตนั้นมีอาชีพมีรายได้และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนั่นเป็นเรื่องที่ทำมาแล้วกำลังทำและจะต้องทำให้มากขึ้นในอนาคตแต่สำหรับในเรื่องการตลาดนั้นต้องชื่นชมนะครับกับท่านผู้เกี่ยวข้องนะครับที่โดยเฉพาะของอุบลราชธานีนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัดได้มอบหมายท่านรองทรงพลพร้อมกับทางท่านบริจังหวัดเป็นฝ่ายเลขาร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการส่งเสริมในเรื่องของการตลาดนะครับโดยเฉพาะการตลาดที่ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดซึ่งก็ได้มีการจัดงานครับของเด่นกินของดีที่มาละแมนี่มาหลายครั้งแล้ว ทราบว่าครั้งแรกนะครับครั้งแรกเป็นทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเป็นเจ้าภาพ ครั้งที่สองเนี่ยเป็นทางมูลนิธิสื่อสร้างสุขเป็นเจ้าภาพ ครั้งที่สามเป็นท่านทางหอการค้าจังหวัดโดยท่านประธานหอการค้าจังหวัดและคณะนะซึ่งวันนี้ท่านก็มาร่วมเป็นเกียรติด้วยเป็นเจ้าภาพและครั้งนี้เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นะครับที่อยู่จังหวัดเป็นเจ้าภาพและก็เจ้ามือและก็เตือนที่น่าชื่นชมและยินดีครับคราวหน้าครั้งที่5นั้น จะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้ามือซึ่งวันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านก็มาร่วมเป็นเกียรติพร้อมกับทีมงานและก็จะมารับธงเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าคราวหน้าท่านภูมิใจและดีใจที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ที่สำคัญนั้นท่านผอ.ทสจ.ก็ไปบอกผมว่าการจัดงานในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่ 4 นั้นมีทั้งแคมเปญคือการรณรงค์แล้วก็มีทั้งโปรโมชั่นนะครับแคมเปญในการรณรงค์ของการจัดงานแน่นอนครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะณเวลานี้เป็นปัญหาของไทยและของโลกก็คือเรื่องของนะครับขยะมูลฝอยที่มีจำนวนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแคมเปญหรือเรื่องของการรณรงค์ท่านจึงมุ่งที่จะให้มีการลดนะครับและคัดแยกขยะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นภารกิจหน้าที่ของทุกส่วนโดยเฉพาะนะครับการลดขยะที่ต้นทางการแยกขยะที่ต้นทางบนหลักการ3 ชใช้ น้อยนะครับใช้ซ้ำแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่หรือ Reduce Reuse และก็ Recycle ถ้าสามารถที่จะคัดแยกขยะเป็นขยะเปียกขยะอินทรีย์เป็นขยะทั่วไปขยะรีไซเคิลนะครับหรือเป็นขยะอันตรายรวมทั้งขยะติดเชื้อเพื่อให้ง่ายในการบริหารจัดการขยะกลางทางคือการขนแล้วก็จะนำไปสู่การจัดการขยะปลายทางคือการนะครับการกำจัดในปลายทางนั้นก็จะทำให้หน่วยที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางท้องถิ่นนั้นสามารถที่จะบริหารการจัดการขยะได้มากยิ่งขึ้นนี่เป็นประเด็นในการรณรงค์สำหรับการจัดงานครั้งที่ 4 ที่ถือโอกาสนี้ได้กราบเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันไปชมทุกร้านทุกบูธ นะครับชิมช็อปแชะและก็แชร์ร่วมกันก็ขอถือโอกาสนี้ขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะทางเจ้าภาพ
ท่านจะหยอดลง
ขนส่ง
ถังไหนนะคะ
ครับทีนี้นะครับ
เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะนับเป็นสัญญาณที่จะหย่อนลงถังพร้อมกันนะคะ
ครับ
ให้เสียงสัญญาณแล้วนะคะเดี๋ยวเรานับ1 ถึง 3พร้อมกันนะคะ1 2 3 หย่อนเลยค่ะ
หนึ่งสอง สามครับ เลยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเป็นการคัดแยกขยะโดยการแยกสีประเภทต่างๆนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม ครับผม ก็ครับผมนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับท่าน ขนส่งนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับรับมอบรางวัลนะครับจากท่านประธานในพิธีนะครับ เป็นรางวัลที่ ซื้อสินค้าจากยูกรีนนะครับเป็นอันดับหนึ่งนะครับของประจำเดือนเมษายน 2565 นะครับ จัดในครั้งหน้านะครับคือครั้งที่5นะครับของเทศกาลช็อปของเด่นกินของดีที่มาละเมครั้งที่5นะครับ ครับก็จะเป็นทางด้านของ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ตัวแทนจาก ครับ ครับผม
งานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแมเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพอเพียงด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ให้ความสำคัญกับพลังของผู้ผลิตผู้บริโภคและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาเศรษฐกิจสีเขียวจากฐานรากคนึงนุชวงเย็นโครงการกินสบายใจรายงาน
เรานะคะมาแจกโบรชัวร์ในช่วงของการช้อปปิ้งของท่านนะคะ ก็ต้องขอรบกวน